มาดูอันนี้แปลกตามากแล้วก็พิเศษมาก อันนี้เป็นโพเหรอครับ
โพขี้นกนะครับ
โพขี้นก แต่ว่าทำไมมันแดงขนาดนี้ครับเนี่ย
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ ปีนี้เพิ่งจะแดงนะครับ
เพิ่งแดงปีนี้
ครับเพิ่งแดงปีนี้ปีก่อนๆก็ไม่เห็นแดง
นี่ครับ ที่พิเศษก็คือ มีพระพิฆเนศอยู่ เกาะพระพิฆเนศนะครับ ดูเกาะแบบมิดเลย
นี่ก็รุ่นแรกๆแล้ว10 กว่าปี20 10 กว่าปี
10 กว่าปี อายุสร้างนะครับ
ที่สร้างครับตั้งแต่เกาะเลยอ่ะ
มาดูมะขามต้นนี้ โอ้โหอันนี้ยังไม่ลงกระถางจริงนะครับเนี่ย
จะลงอยู่ครับผมไป
จะลงอยู่
ตอนแรก ตอนที่ผมเปลี่ยน อะไรอะเปลี่ยนดินครั้งที่แล้วครับ
ครับ
ลากเข้ามาจากที่เขาขุดมาลากมันแทงไอ้นี่เลยอะแทง ก้นกระถางเลยครับ
ในก้นกระถางเลย
ติดต้นกระถางผมว่ามันหนาไป
อ๋อก็เลย
ผมก็เลยเสี่ยงตายฟันทิ้งเลื่อยทิ้ง
โอ้
แล้วก็ลงใหม่เพิ่งจะขึ้นเพิ่ง
อ๋อเพิ่งจะฟื้นมา
จะฟื้นมา นี่ลงได้ประมาณ5 เซนนะครับ
โอ้ สวยมากเลยนะ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับจบแล้ว
ใกล้จบแล้วครับ ซอยอีกหน่อยแต่ว่าขอรอขนาดกิ่งอีกหน่อยดีกว่า
มะขาม นี่ อันนี้ก็อยู่หลักหมื่นปะ
หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นนะครับ นี่อันนี้ก็ตะกู เนี่ยสไตล์เฮียก็คือจะแบบนี้เลยนะครับ สร้าง คือ
มาตามธรรมชาตินะครับ
มียังไงก็สร้างอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คือแล้วก็
เพราะถ้าตามกฎเกณฑ์เขามันต้องเขียงใหม่หมด มันก็เสียดายไม้อายุเขา
เนี่ยครับ
ที่เขาให้มา
นี่ก็มีผักกากองมีอะไรด้วยเยอะเลย
ปากกองก็หามาทำเห็นดอกสวยดี
นี่ครับตอใหญ่ๆ นี่มาดูอันนี้แปลกตามากแล้วก็พิเศษมาก อันนี้เป็นโพเหรอครับ
โพขี้นกนะครับ
โพขี้นก แต่ว่าทำไมมันแดงขนาดนี้ครับเนี่ย
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับปีนี้เพิ่งจะแดงนะครับ
เพิ่งแดงปีนี้
ครับเพิ่งแดงปีนี้ปีก่อนๆก็ไม่เห็นแดง
นี่ครับ ที่พิเศษก็คือ มีพระพิฆเนศอยู่ เกาะพระพิฆเนศนะครับ ดูเกาะแบบมิดเลย
นี่ก็รุ่นแรกๆแล้ว10 กว่าปี20 10 กว่าปี
10 กว่าปี อายุสร้างนะครับ
ที่สร้างครับตั้งแต่เกาะเลยอ่ะ เกาะต้นเท่านิ้วก้อยอ่ะ
อ๋อ ตั้งแต่นิ้วก้อย
ครับ
โอ้โห สร้างตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
โอ้โหแล้วอยู่กับเฮียมา10 กว่าปีแล้ว
ครับแต่มาตีบกันเยอะนะครับแต่ผมไม่ได้ปล่อยต้นนี้
โอ้สวย
เอาไว้ประดับสวน
โอ้ใบแดงแปลกดี นี่ก็มีมะเดื่อ มะขาม บิดบิด
มะเดื่อต้นนี้อย่างสวยนะครับ
นี่ครับโอ้ฐานเตี้ยดีเหลือเกิน
ครับ
ซูโม่เลย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เล็ม
อ๋อ
เพราะมันยาวๆนี่ผมเลี้ยงกิ่งนั้นไว้ครับ อย่างเงี้ยยาวเพราะว่าเลี้ยงกิ่งนี้ไว้
ยาวเพราะว่าอ๋อ จะเอาขนาด
อันนี้ยาวก็เลี้ยงกิ่งนี้ไว้นี่กิ่งใหญ่เลยฮะอันนี้ยังเล็กอยู่ก็เลยต้องเลี้ยงให้กิ่งหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อจะให้กิ่งเท่ากัน
นี่ครับมะเดื่อ สวย แต่อย่างนี้ก็ปล่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปล่อยครับ
โอ้มะเดื่อสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ต้นนี้ก็ไซส์ใหญ่เลย
นี่ เพิ่งแก้เรื่อง ทิ้งกิ่ง
มันทิ้งกิ่ง
มันทิ้งกิ่งตัวนี้เขามีคนชอบเยอะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขายไป
ใช่ครับเป็นไซส์กำลังสวยเลยเนาะ
กลัวเขาเอาไปแล้วก็ไปตายเปล่าๆจะได้เงินเขาด้วย เราก็อยากได้ตังค์เราเนาะ
แต่ว่าอ๋อ
เอาจรรยาบรรณอยู่
จรรยาบรรณโหสุดยอด เนี่ยติดลูกติดอะไรกันนะ
ดู
<laughs> ลูกมันออกตามกิ่งก็ออกเลยครับ
ออกตามกิ่งก็ออกครับ แต่จริงๆนะควรจะออกที่นี่นะที่ต้นแต่ตอนนี้แต่ก่อนจะออกที่ต้นนะ
ที่ต้น ตอนนี้ไล่ออกตามกิ่งนะมีหลายกิ่งเลย
ไม่ออกตามกิ่ง <laughs> ครับ แปลกดีเหมือนกันปีนี้ หนูลาลากรอบเหมือนกัน
โอ้ดูลาไซส์จิ๋ว
ทดหลายรอบแล้วไม่ยอมมียอดให้ครับ
ๆนี่แหละครับ
เนี่ยยอดเขาไม่ยอมมาให้
อ๋อ
นี่ตัดกิ่งหลังทิ้งไปนะเพื่อจะให้แตก
จนตอนนี้มีแล้ว
มีแล้ว ตัดบนเนี้ยจะไม่ยอมแตกตาย
อ๋อ
ต้องตัดกลับไปใหม่
หนูลา
หนูลา
จิ๋ว โอ้เยอะนะครับไซส์ข้างในก็จะเป็นพวกมะขาม
มะขาม
อันนี้ก็อะไรนะครับ ติ้วเหรอครับ
ติ้วครับ
นี่ครับบอนไซติ้ว นะ
ปีที่เนี่ยเมื่อต้นปีออกดอกโอ้นั่นเปี้ยเลยสวย
ติ้วนี่เหรอครับดอกเขา
ครับ ดอกสีขาว
เอาสีขาว
สวยดอกละเอียดละเอียด
อ๋อ นี่ครับมาดูข้างในก็จะเป็น มะขามกำลั
มะขาม
งงามเลย แตกไป
บวยน้ำผมเนี่ยลกไปหมดเลย
โอ้โหบวยน้ำนี้ก็ปักติดใช่ไหมครับ
ติดครับ นี่จะเอาไว้ทำพันธุ์
อ๋อ
ก็เลยปล่อยไว้ก่อน
นี่ครับบวยน้ำ อันนี้ก็เป็นพวกมะเดื่อไซส์เตี้ยเตี้ย เตี้ยมากนะครับต้นนี้
ครับ
จบมาจะถึง30 เซนไหมครับนี่
ไม่น่าถึง
ไม่ถึง
จะบีบให้20ครับ
โอ
มัน้จะได้ไปอยู่ไม้เล็กไงไม้จิ๋ว
เตี้ยจริง ซูโม่เลย
บีบให้อยู่ไม้จิ๋ว
เอาอันนี้ก็สวยเชอรี่ เนี่ยเลี้ยงเชอรี่สวยมากเลยนะ นี่ก็เป็นมะขาม ทรงบัณฑิต
มะขามนี่ก็แปลกนะเวลาตัดตรงไหนจะออกตรงนั้นนะ มีแผลตรงไหนไม่ได้นะเขาอะ
<laughs> ขยันออกเหลือเกิน
ครับ
มะขาม
จะปิดแผล
บิดสวยๆเลย
วันนั้นผมเอาน้ำมันฉีดอะไรนะ ฉีดมะเดื่อมั้ง ต้นตะไคร่มันขึ้นนี่ครับ
ครับ
แล้วเอาที่แรงดันมาฉีดแล้วมาฉีดต้นนี้ด้วยเลย พอเปียกน้ำสีเหลืองทอง
<laughs>
<laughs> ไม่มีตะไคร่เลยสวย
นี่ข้างบนนี้โอ้ทำหน้า กำลังสร้าง
นี่มะเดื่อขุดมา
นี่ก็มะเดื่อ
ยังไม่มีฟอร์มเลยนี่ไปทำแผลเขาไว้
โอ้โหมะเดื่อตัวนี้ก็จะเตี้ยเหมือนกันนะนี่
นะไปทำฟอร์มให้เขาไว้เนี่ยชุดเนี้ย
อ๋อ
ปล่อยให้ฟูก่อนให้แข็งแรงดีก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่
อันนี้ขึ้น แบบซูโม่มากเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็เตี้ยเหมือนกัน
เอา มีอะไรมาสร้างมันไปตามนั้นครับ
สร้างอันนั้นเลย
นี่ก็ไปขุดมาจากใต้ซีแพคนี่แหละ
ดูดี
<laughs> เดี๋ยวก็ค่อยหาทรงให้เขา
อะไรครับเนี่ย
มากเล็กมากน้อยนะครับ
หมาก โอ้ถ้าอย่างนี้ก็สวยนะ <laughs> นี่ก็รอขนาด
เห็นมันบิดดี
ดูดีนะครับ โอ้เยอะอย่างนี้ก็เข็มเตี้ยๆ เข็มแบบซูโม่
นี่ก็ เล็กๆใช่ครับ
อันนี้ก็ซูโม่อยู่ไหมครับนี่
นู่นอีก 3ต้น
โอ้ โหรอดูนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
อันนี้ใบเล็กดีนะนี่ต้นแท้นะครับ
อุ้ยอันนี้ไอไซใบกลม
ใส่ใบกลมอ่ะเคยเห็นใบเล็กขนาดนี้
โอ้โหมันจิ๋วมากเลยนะ ใส่ใบกลม
นี่ยุคแรกๆเลยที่หัดทำซื้อมาต้นละ20 บาทในของ15เนี่ย
ซื้อมาทำนั่นเหรอครับ
เขาทิ้งไงเขาโละทิ้ง
อ๋อ
ซื้อมาต้นละ25 บาท20 บาท ต้นเท่านิ้วก้อยนะมั้ง
จนเท่าขนาดนี้แล้ว
แล้วผมก็เอามาเกาะหินไว้
กี่ปีแล้วครับต้นนี้นี่
10 กว่าเหมือนกันครับ
โอ้โหต้นที่อยู่กับเฮียตั้งแต่รุ่นแรกๆก็ย
ก็ยังมีอัยู่
งมีอยู่
ครับ แต่ก็เหลือน้อยนะครับ
นี่ อีกต้นหนึ่งที่เรา
นี่รอดอก
มีสองต้นเนาะ
มี2ต้น
ต้นนี้ต้นหนึ่ง ชบาด่างนะต้นนี้ต้นใหญ่มากนี่ชบามันต้นใหญ่ได้ขนาดนี้เลยครับ
ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอครับ
ครับ ต้นแม่พันธุ์ที่ผมได้มาจาก ที่สามารถที่ของ15นะขนาดนี้นะ
โอ้
แล้วทำทรงต้นแล้วปล่อยไปแล้วตอนนี้มันขึ้นจากราก
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
กับรากมันขึ้นจากที่เราตัดจากดินนะ ขึ้นมาเองตอนนี้ก็ปล่อยฟูไว้ต้อง 4-5 ปี แล้วก็ไปรื้อดู
ใบสวยมากนะครับ
เอ้าก็ใช้ได้นี่
โอ้นี่เลยก็เลยเอามาสร้างเลย
ครับตอนแรกเป็นตรงนี้มันตั้งชี้ฟ้าขึ้นไปแบบนี้
ครับ
แต่ผมก็เห็นมันไปได้รากตรงนี้มันก็มีรถมาแต่แล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วผมก็เลยคว่ำลงอย่างนี้ก็เลยเป็นท่านี้
อ๋อ เป็นกึ่งตกไปเลย
ครับ
นี่ครับโอ้โห
แต่ผมตัวใจผมชอบสไตล์แบบนี้
ใช่ครับโอ้เหมือนไซส์แต่
ตะโกต้นนะครับ
เหมือนตะโกต้นนั้นอะ
ถ้าผมเจอแบบนี้ผมจะทำแบบนี้เลย
ทำแบบนี้เลย ก็สวยดี
นี่เหมือนกัน
เนี่ยอันนี้ก็เตี้ยเหลือเกิน
นี่น่าจะเกิน 20
เตี้ยมากเลยครับ
จะทดอยู่แถวนี้ครับตานี้ไม่เอาแล้วนะ จะทดอยู่แถวนี้
อ๋อ
พอทดตรงนี้มันจะออกตาคู่หมดเลย
ถ้ามันไม่ออกทำไงครับ
มันต้องออกตาคู่ครับ
อ๋อมันต้องออกแต่คู่
ยังไง ต้องออกคู่ ถ้าทด ถ้ามีตานี้เขาจะไม่ออกตาคู่ต้องทดตรงนี้ติดนี่เลย
ครับ
ต้องทายานะมะเดื่อนี้ยังไงต้องทายาไม่ทาผมไม่เคยไม่ทาแล้วมันจะทิ้งจะพาทิ้งกิ่งด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เหมือนเชื้อโรคมันเข้า
ยาทาแผลนี่เหรอครับ
ครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องทาหมดเลยมะเดื่อแล้วก่อนผมไม่ทาเลยนะ
อ๋อ พวก
ถ้าปัญหาเรื่องทิ้งกิ่งมาจากไหน ก็สรุปว่ามาจากดิน
มาจากดิน
มาจากแผล
ครับก็เป็นความรู้นะมะเดื่อต้องทา
ต้องทาไม่ทาอย่างเงี้ยไม่ทามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะพาเนี่ยมันจะลามมันจะ ถ้ารักษาดีๆมันก็จะหายแต่ถ้าหมดเขาไม่ดีจริงเขาจะลามแบบเนี้ยแล้วเขาจะผุแล้วพาทิ้งกิ่ง
อ๋อนี่เหรอครับ แต่อันนี้ก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมครับเอาอยู่
เอาอยู่ครับ อย่างเงี้ยมันจะผุแบบเนี้ยมันจะปิดมันก็จะปิด
อ๋อ
ถ้ามันแข็งแรงไปมันก็จะปิด แต่ต้นไม่แข็งแรงรากไม่เดินไม่ดีนะมันก็จะพาให้กลวงผุไปแล้วก็จะทิ้งกิ่ง
อืม อ๋อ ดูครับเต็มนะครับสวนเฮียแต่มะเดื่อนี่คือเอกลักษณ์นะครับ
ครับ
เอกลักษณ์เลยเจ้าพ่อมะเดื่อ เฮียเหลา ไซส์ต่อไปไซส์ใหญ่ๆก็จะไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีแล้วครับ
ทำแล้วใช่ไหมครับ
ครับทำไม่ไหวแล้วครับยกไม่ไหว
นี่ต้นนี้ก็สวยมากนะครับข้างหน้า
ไซส์นี้ก็ยังยกไม่ค่อยไหวแล้วเลยครับ
อันนี้คนเดียวก็ยกได้นะ
ยกได้ครับตอนหนุ่มๆครับ
แต่ว่าก็จะตึงเลยเนาะ
ผมก็ยังยกนะ
อะไรนะครับเนี่ย
ผมก็ยังยกคนเดียวอยู่นะ
ต้นนี้นะ
ครับ
อู้ต้นนี้สวยมากนะครับ
ต้องใส่บีบให้กระถางเล็กแล้ว
ต้นนี้เฮียปล่อยไหมครับนี่
ปล่อยครับราคาเดียวกันนะครับ 15,000
15,000 ต้นนี้สวยมากนะครับรากแน่นๆเลย รากแน่นๆต้นนี้เพิ่งตัดรากเพิ่งเปลี่ยนดินไป
ครับเพิ่งเปลี่ยนดินไป
กำลังจะฟูสวยนะครับ ต้นจริงสวยมากนะครับต้นนี้
เดี๋ยวรอให้เขาลากเดินเนี่ยครับ ดินที่ผมใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะที่ผมบีบ
ข้างในนะครับ ส่วนข้างนอกก็จะมีอีกนะครับ
นี่ครับ